กับเกม Jurassic Kingdom วันนี้พาทุนมาที่ 3,000 นะเพื่อนๆมาทุนอลังการ bet ก็ต้องอลังการหน่อยละกันนะจ๊ะไป120ดีกว่าไหม106มั้งปะล่ะ106ไปเลยดีฝ่า ดีฝ่า ดีฝ่า106ไปเลยดีฝ่าบอกกงกงไปดีครับผม8หมุน J3 ไหลไปโอ้โหได้บวก ต่ออายุไปอีก1บวก มาสิต่ออายุอีกแล้วไปอีกทีไป ไปอีกทีไป อีกทีนึงอีกทีนึง ไอเขียวไอเขียวซอย3โอ้โหถ้าไอเขียวซอย3นี่ลิเกเลิกเลยนะ ลิเกเลิกเลยนะ6ช่องนั้นเพื่อนเต็มเต็มเลยอ่ะ โอ้โห แต่บวกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ย บวกหนึ่งมาหลาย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 ครั้งแล้ว <laughs> ติดอ่างเฉยเลย ติดอ่างเฉยเลยติดอ่างเฉยเลยไปต่อครับ โอ้โหแก ทำไมมันเงียบเหงาเศร้าซึมขนาดนี้เนี่ย โอ้โหคุณพระ คุณพระ อะไรนั่น โอ้โห10คิว ไม่มีอะไรมาโอ้เขียว เขียวก็ไม่มา โอ้โหแกดูสิหน้า แกดูสิ แกดูสิ12หมุนได้1,600โหช่างน่าเศร้าแท้เหลือเกิน ไม่เป็นไรของฟรียังได้ต่ออยู่ไป106โอ้โห106ก็มาอีกแล้วครับ อุ้ย bet 106 scatter ลงดีนะ106 scatter ลงดีลงง่ายเพื่อนไม่ใช่ลงดีหรอกลงง่ายเพื่อนๆ มาดูดิรอบแก้ตัวรอบนี้จะให้หรือเปล่า รอบแก้ตัว รอบนี้ ก็เงียบกริบไปเลยสิจ๊ะโอ้โหเข้ามาทำไมวันนี้ อุ้ยแกดูมันดิแกดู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 มันทำบวกไป ทำไมถึงทำกับฉันละละละลาย ดูมันดิแก แก แก ดูมันทำสิ ดูมันทำดูมันทำดูมันทำ256โหมันเคี้ยวแล้วเพื่อน ไปเลย400เต็มสูบ เต็มสูบ เต็มสูบเลยนะดูดิว่ามึงจะมาไหม ขอเต็มสูบ ขอเต็มเงี้ยง scatter ไม่ลงแต่ไหลนอกจัดจ้าน วายไป วายอีกแล้ววายตายแล้วครับจะเป็นเจเป็นคิวก็ได้นะไม่มาไม่มาเต็มสูบมึงไม่มาเหรอ เต็มสูบเต็มสูบอย่างเงียบเต็มสูบอย่างเงียบไหลไปเอ้ยเบาๆไปวายสวยได้อยู่10ไป2แถวบาทได้อยู่สวย1,900บาทไปอีกทีหนึ่ง3,300ไปเชีย ก็คิดว่าจะป้าบอีกสักทีหนึ่งมันเคี่ยวแล้วเต็มสูบไปเลย scatter ลงอย่างนี้แต่มึงไม่ให้อ่ะโอ้โหรู้เรื่องสวยสัตว์ สวยสัตว์ scatter โอ้โหอยากเป็นเหมือนที่ผ่านมานะ bet 400นะเพื่อนนะ มันเขี้ยวนะเพื่อน ไม่ ดูดิ ขาดช่องเดียวช่องเดียวตลอด เอาหน่อย โถเอ้ยเป็น Q ซะยังดีฝ่าเลยเพื่อนเอ้ย มึงมาเป็น K ทำไมเรา เป็น K ทำไมเรา โอ้ยนี่มันต้องเจออย่างนี้ มันต้องเจอบทโหดโหมันเขี้ยวมันต้องเจอบทโหด ขอเต็มเลยขอเต็มสูบไปต่อ เต็มสูบไปอีกทีนึง ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มไปต่อ แม่ต้องให้กูเล่นเต็มสูบ ต้องให้เต็มสูบมาบวกอีกบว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 กไป2ตอนนี้มี5แล้วเพื่อนไปยาวๆเลย ไปยาวๆ บอกแล้วอย่าให้เดือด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  อย่าให้เดือดไอ้คอยาวคอยื่นไปฟาบได้เคว่ะ ฟาบได้เคว่ะ ฟา บอกแล้วว่าอย่าให้เดือดไปอีก27,000เพื่อน ยาวๆไปต่อ นี่ไงอย่าให้เดือดแตกแสนไปเลยอย่าให้เดือดแตกแสนไปเลยเป็นไง เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับผมไปต่อครับอีกดอกเดียว ฟาบ อีกดอกเดียวโอ้โห นี่ เจอ10หมุนดอกนี้90,000เรียบร้อยสบายดีจ้าวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า